ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีขนาดเล็ก แต่คุณผู้ชมทราบดีครับว่า ศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจและการมีอิทธิพลของสิงคโปร์มีมากเพียงใดบนเวทีโลกครับ แม้ว่าจะมีจุดด้อยเรื่องการที่จะต้องพึ่งพาการนำเข้าวัตถุดิบและแรงงานก็ตาม หนังสือพิมพ์ Straits Times ของสิงคโปร์วิเคราะห์แนวทางหลักในการพัฒนาประเทศ ซึ่งมีพื้นฐานแนวคิดว่าทำอย่างไรถึงจะทำให้สิงคโปร์อยู่รอดได้ด้วยตัวเอง เพราะเป็นประเทศที่มีขีดจำกัดด้านทรัพยากรอย่างมาก แต่จะต้องไม่ตกเป็นเบี้ยล่างของประเทศมหาอำนาจครับ แนวทางแรกคือด้านการเมืองระหว่างประเทศ สิงคโปร์จะเน้นการป้องกันตัวเองเป็นหลัก เปรียบเสมือนกลยุทธ์กุ้งเพชฌฆาต แม้จะมีกองทัพขนาดเล็ก แต่จะต้องเป็นกองทัพที่มีประสิทธิภาพ และจะเน้นการเป็นพันธมิตรกับหลายๆประเทศ เพื่อช่วยเหลือในยามคับขันครับ ซึ่งหมายความว่าสิงคโปร์จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการเจรจา และพยายามที่จะมีบทบาทสำคัญเพื่อไกล่เกลี่ยข้อพิพาทต่างๆ บนเวทีโลก เพื่อสร้างทั้งบารมีและอำนาจในการต่อรอง หรืออีกด้านสิงคโปร์จะพยายามจัดเวทีระดับนานาชาติ เช่น Shangri-La Dialogue เพื่อถ่วงดุลมหาอำนาจในเอเชีย ระหว่างจีนและอินเดีย โดยจะต้องวางตัวเป็นกลางเสมอๆ ในด้านการค้า คุณลีกวนยู อดีตผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ของสิงคโปร์ จะใช้แนวทางการปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้อย่างจริงจัง และวางตัวเป็นตัวเชื่อมตัวกลางระหว่างประเทศต่างๆ ซึ่งคุณลีกวนยูยังเคยกล่าวไว้ด้วยว่า ยอมที่จะทำการค้ากับประเทศที่เป็นศัตรู ถ้าหากว่าอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นครับ และเพื่อเป็นการตอกย้ำจุดยืนในด้านความเป็นกลางบนเวทีโลก สิงคโปร์พยายามเจรจากับมหาอำนาจทั้งจีน สหรัฐอเมริกา และอาเซียน ซึ่งรวมถึงการเข้ามาเป็นสมาชิกของทั้งองค์กรสหประชาชาติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และการเป็นสมาชิกของประเทศในภูมิภาคอาเซียนในอีกสองปีถัดมา สิงคโปร์มองอาเซียนเป็นภูมิภาคที่มียุทธศาสตร์ที่สำคัญมาก ซึ่งแม้ณเวลานี้ภูมิภาคอาเซียนคงไม่ใช่สิ่งที่สิงคโปร์ขาดไม่ได้ แต่มองว่าอาเซียนจะกลายเป็นบันไดที่ต่อยอดศักยภาพและความสำเร็จได้ในอนาคตอันใกล้นี้ โดยยึดหลัก regionalization หรือเน้นการทำการค้าและการลงทุนในภูมิภาคอาเซียนมากขึ้น ด้านทรัพยากรบุคคล เนื่องจากเป็นประเทศที่มีขนาดเล็ก ดังนั้นทุกอย่างในสิงคโปร์จะต้องถูกดึงศักยภาพสูงที่สุดออกมาเพื่อพัฒนาประเทศ เช่นเดียวกันกับทรัพยากรบุคคลที่ผู้นำทุกยุคทุกสมัยมองว่า มันสมองจากคนจะเป็นกุญแจและเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศให้เกิดความยั่งยืนครับ สะท้อนจากตัวเลขงบประมาณการศึกษาที่สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดินในแต่ละปีครับ ระบบการศึกษาของสิงคโปร์จะเน้นไปที่นักเรียนให้มีความคิดสร้างสรรค์ กล้าแสดงออก และจะเน้นให้นักเรียนรู้จักนำข้อมูลข่าวสารไปประยุกต์ใช้ ไม่เน้นการท่องจำ เพราะผู้นำมีวิสัยทัศน์ว่าเขากำลังเตรียมคนเพื่อเผชิญกับความท้าทายของโลกในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า และจะเน้นเรื่องการพัฒนาคุณภาพของครูผู้สอนอย่างมาก โดยได้ใช้วิธีการอบรมความรู้และปรับภาพลักษณ์ให้ครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เพราะเชื่อว่าถ้าครูมีความรู้ความสามารถ ก็จะสามารถถ่ายทอดทักษะเหล่านี้ให้กับนักเรียนให้เป็นคนเก่งได้ไม่ยากครับ นี่คือเหตุผลที่ทำให้สิงคโปร์เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีระบบการบริหารจัดการ ทั้งการบริการ การขนส่ง ด้านเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลก จนได้รับการจัดอันดับโดย World Economic Forum ให้เป็นประเทศที่มีความสามารถในการแข่งขันมากที่สุดเป็นอันดับที่สองของโลกในปีนี้ บรรพฒนาเพิ่มสุข อาเซียนราวอัพ รายงาน